ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Telling V ค่ะ ช่องพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่นาคราชเช่นเคยนะหลังจากแบบว่าห่างหายไปแบบนานมากๆนะคะซึ่งตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ก็ EP นี้ค่ะเป็น EP พิเศษค่ะเราจะมาดูดวงให้กับทั้ง 12 ราศีเลยประจำปี 2564 ในช่วงของครึ่งปีแรกว่าในปีหน้านี้เพื่อนๆทุกคนจะต้องเจอกับอะไรบ้างต้องเตรียมรับมือกันยังไงจะได้รู้ก่อนใครเลยที่ช่อง Telling V ช่องนี้นะคะโอเคแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดทั้งหมดด้วยนะจะไม่พลาดทุกคลิปที่วีอัพโหลดให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะและเช่นเคยก่อนดูดวงทุกครั้งค่ะต้องย้ำว่าการดูดวงแบบราศีเป็นการดูดวงแบบโดยกว้างไม่เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเนี่ยก็ต้องฟังหูไว้หูดูดวงแบบมีสติด้วยนะจ๊ะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเจอสิ่งที่ดีๆในปีหน้าเลยนะคะโอเคมาเริ่มดูดวงกันเลยจ้า สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำปี 2564 ในช่วงของครึ่งปีแรกนะคะมาดูกันเลยค่ะว่าดวงของคุณในครึ่งปีแรกจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่เมเจอร์ของชาวราศีเมษค่ะต้องบอกว่า ถ้าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่คุณเจออะไรมาค่อนข้างแบบสาหัสมากๆแบบฉันเหนื่อยมากปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณค่อนข้างจะ <sighs> เริ่มหายใจแบบได้เบาขึ้นช้าลงค่อยโอเคขึ้นอะไรประมาณแบบนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะแล้ว เรื่องของการงานหน้าที่การงานนี่แหละจะเริ่มค่อนข้างจะเบาลงมาเยอะเลยคือคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวมาโฟกัสดีกว่าว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพจะเป็นยังไงนะคะมาเริ่มกันที่การงานเลยต้องบอกว่า เป็นโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของการงานไม่ว่าใครที่จะทำงานประจำหรือว่าทำงาน ธุรกิจส่วนตัวอะไรหรือว่างานอะไรแบบนี้นะคะปีนี้จะเป็นปีที่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีๆได้เลยเพราะว่า ไพ่ใบหนึ่งบอกว่าจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นกับคุณอีกไพ่ใบหนึ่งก็บอกว่าเป็นไพ่ที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอีกก็บอกว่าการงานเนี่ยไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะดีมากเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษปีนี้จะทำอะไรเกี่ยวกับการงานสามารถทำได้เลยใครต้องการย้าย งาน เรียนเสริมเพื่อปรับวุฒิปรับอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เลยในปีนี้นะคะโดยเฉพาะที่เด่นมากก็คือเด่นในเรื่องของสายข้าราชการสายข้าราชการเนี่ยเด่นมากๆเลยใครที่ กำลังรอเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้ปีนี้คุณได้แน่นอนนะคะจะสอบกพ.อะไรแบบนี้สามารถทำได้หมดเลยธุรกิจส่วนตัวด้วยเช่นกันขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะธุรกิจส่วนตัวขอย้ำอย่างหนึ่งว่า ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองคุณอย่าฟังคนอื่นเยอะคุณฟังความคิดของคุณว่าคุณทำได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณจะประสบผลสำเร็จในปีนี้แน่นอนนะคะมาดูเรื่องของการเงินกันต่อการเงินต้องบอกว่าการใช้จ่ายอะไรต่างๆต้องอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะในเรื่องของบริวารในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนต่างๆเพราะว่า ไพ่ใบหนึ่งเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับภายในครัวเรือนแต่ไพ่ใบหนึ่ง ต้องระวังเกี่ยวกับ บริวารจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะคล้องจองกัน มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นสูงสำหรับชาวราศีเมษก็คือ การงานเราดีแล้วอาจจะมีการลงทุนใหม่ทำให้การเงินในส่วนอื่นๆของเราสะดุดก็เป็นไปได้หรือให้ระวังบริวารแบบ นำเรื่องเดือดร้อนมาให้อะไรแบบนี้คนในบ้านเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรแบบนี้ค่ะที่เราต้องเข้าไปนำเงินของเราไปช่วยเหลือก็ให้ระวังและอีกเช่นเคยก็ระวังคนมายืมเงิน ห้ามให้ยืมเงินในช่วงนี้อย่าเพิ่งใจดีแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เดือดร้อนคุณให้เขายืมได้แต่ก็ไม่ต้องหวังว่าจะได้คืนนะคะเพราะว่าถ้าให้ไปแล้วอย่าหวังว่าจะได้คืนคือให้คิดไปเลยว่าฉันให้เธอละกันแต่ถ้าเธอมีเมื่อไหร่เธอก็มาให้ฉันอะไรอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหากันภายหลังนะคะแนะนำชาวราศีเมษค่ะทำบุญเยอะๆโดยเฉพาะทำบุญกับวัดทำบุญกับศาสนาจะช่วยเสริมหนุนในเรื่องของการเงินให้คุณคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในปี 2564 นี้นะคะโอเคมาต่อกันเรื่องของความรัก เริ่มต้นที่คนโสดก่อน โอ้คนโสดต้องบอกว่า ถ้าให้วีแนะนำคนโสดถ้าช่วงนี้คุณกำลังรอคนคนนั้นที่จะเข้ามาหาคุณเจ้าชายคนนั้นเจ้าหญิงคนนั้นต้องบอกว่ารอไปก่อนอย่าเพิ่ง รีบตัดสินใจที่จะไปลงเอยกับใคร ขอให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนช่วงต้นปีแรกไปก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจค่อยมาว่ากันนะคะ มันไม่ค่อยโอเคถ้าคุณจะเจอ คนที่ เข้ามาในหาคุณช่วงนี้ส่วนมากจะเป็นคนที่เขามีครอบครัวแล้ว แต่เขาจะมาในคราบของคนที่ไม่มีครอบครัว เขามาหลอกเรานั่นเองหรือเขามาจกตาเรานั่นเองฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะช่วงนี้ว่า เช็คกันให้ดีๆเช็คประวัติให้ดีๆสืบประวัติว่าคนนี้เขามีแฟนหรือยังเนาะหรือดีไม่ดีอาจจะเป็นเราเองเนาะที่เรามีแฟนแต่เราไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้หมด ให้โฟกัสที่เรื่องงานถ้าให้วีแนะนำแบบโฟกัสเรื่องงานก่อนเพราะว่าไพ่การงานของชาวราศีเมษขึ้นมาดีมากปีนี้คุณอย่าเอา เรียกว่าอะไรเอา แรงเอาส่วนสมองของคุณไปคิดเรื่องอื่นคุณโฟกัสเรื่องงานเพราะคุณจะพุ่งมากๆความรักพักไว้ก่อนเดี๋ยวครึ่งปีหลังเดี๋ยว เรื่องงานเราวินเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการกับมันนะคะโอเค <laughs> มาต่อกันเรื่องของคนที่มีคู่ ความรักคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วหรืออีกขั้นหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่ปีนี้ต้องเตรียมรับมือกับมันนะอย่างแรกเลยคือเรื่องของความเบื่อหน่าย ปัญหาอะไรต่างๆที่คุณเจอมาด้วยกันตั้งที่มันสะสมมาด้วยกันนานๆนะคะ มันจะเริ่มออกฤทธิ์ออกผลในช่วงของต้นปีแรกนี่แหละเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีเมษทุกคนค่ะมีสติในการประคับประคองความรักของคุณโดยเฉพาะคนที่อาจจะมีลูกแล้วก็ได้อย่างเงี้ยให้นึกถึงลูกของคุณให้มากๆอะไรเพราะว่าปีนี้มันจะเป็นที่แบบ มันจะเจออะไรกับเรื่องพวกนี้มากระทบจิตใจของคุณค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของมือที่3นะคะไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณเองอาจจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณแบบเผลอนอกลู่นอกทางอะไรไปบ้างหรือ คนของเรานี่แหละเขาอาจจะไปนอกลู่นอกทางอะไรเงี้ยให้เตรียมรับมือ ก่อน ไว้ดีกว่าคือทำใจไว้ก่อนว่าถ้าเจอจะยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบพารานอยนะแบบว่าวิบอกว่าต้องเจอจับได้เจอกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าระแวงอย่างงี้ไม่เอานะมันอาจจะเป็นได้สำหรับบางคู่หรือบางคู่เขาก็อาจจะไม่เป็นก็ได้ก็ต้องบอกให้มองแบบนี้ 50-50 ก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเราเตรียมรับมือไว้ก่อนคือไม่เสียหลายนะเพราะฉะนั้น เตรียมรับมือไว้ก่อนเผื่อมีมือที่3เข้ามาพากันไปเที่ยวบ้างหรือช่วงนี้ถ้ากลัวโควิดมากก็ไม่ต้องเที่ยวอะไรเยอะก็คือ ดูหนัง Netflix เรื่องนึงด้วยกันเขาชอบอะไรแล้วก็ไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนที่บางครั้งผู้หญิงอาจจะชอบแบบหนังเกาหลีแต่ผู้ชายไม่ดูอะไรผู้ชายจะไปอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้แบบว่าการว่ามือถือคนละจอแล้วก็ต่างคนต่างดูทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งห่างเหินกันเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นลองปรับจูนเข้าหากันนิดนึงเขาไม่เข้ามาหาเราเราเข้าไปหาเองเลยนะคะเพื่ออะไรอะไรมันก็จะเริ่มดีขึ้นมันก็ กันไม่ดีกว่าแก้นะเนาะโอเคเราต้องโฟกัสที่งานปีนี้ต้นปีแรกของชาวราศีเมษนะคะอย่าให้อะไรมากระทบกระเทือนจิตใจของเรา สู้ต่อไปโอเคมาต่อเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องความคิดหมดเลยต้องบอกว่า เนี่ย ที่เป็นห่วงไม่อยากให้ชาวราศีเมษในครึ่งปีแรกเนี้ยมีบาดแผลอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันจะกระทบหมดเลยเพราะคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟถ้าคุณมีปัญหาอะไรอย่างหนึ่งคุณจะ think so คุณจะนอยมันจะผ่านไปกับหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้น ให้ระวังเรื่องของความคิด คิดมาก นอนไม่ค่อยหลับ ทานอาหารไม่ตรงเวลาเพราะว่าเครียดอะไรประมาณนี้ เป็นโรคกระเพาะอะไรแบบนี้ระวังความคิดให้มากๆอย่างอื่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงการเดินทางอะไร โอเคหมดเลยให้ระวังเกี่ยวกับความคิดอย่างเดียวนะคะโอเคมา เดี๋ยวให้ไพ่นาคราชมา บอกอะไรเป็น guideline ให้กับชาวราศีเมษในปี 2564 ครึ่งปีแรกดีกว่าว่า มี trick อะไรไหมแต่เมื่อกี้พี่บอกไปอย่างนึงแล้วนะว่าการเงินเนี่ยให้ไปทำบุญ เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยจะเสริมในเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของความรักนี่ต้องปรับจูนเข้าหากันพอสมควรปรับจูนเข้าหากันเขาไม่มาหาเราเราไปเอง เราเก่งเราเดินไปเอง อ่ะ ยังเป็นติดในเรื่องของความคิดอยู่ชาวราศีเมษยังติดในเรื่องของความคิดอยู่แต่ถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้าคุณผ่านมันไปได้คุณใช้มันอย่างมีสติปุ๊บแบบถามว่ามีปัญหาอะไรมันไม่มีปัญหาอะไรน่ากลัวนะคะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เพราะฉะนั้นขอให้ใช้ขอให้อะไรเขาเรียกว่าอะไร คิดซ้ำๆวนไปวนมาได้แต่คุณต้องจบเพราะว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่คิดมากตอนนี้ช่วงครึ่งปีนะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะเพราะฉะนั้นคิดมากแล้วคุณต้องจบมันจะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามาที่คุณอาจจะตั้งตัวทันหรือไม่ทันก็แล้วแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิเชื่อว่า คุณจะผ่านมันไปได้ถ้าคุณมีสติแล้วก็ คิดไต่ตองให้มันจบแล้วก็ move on ก้าวต่อไปปีนี้ต้องเป็นปีที่เราเฮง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 แล้วก็มีแต่รวยขึ้นไปนะสำหรับชาวราศีเมษวันนี้ลาไปแล้วค่ะขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้วิต่อไปด้วยนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย